กว่า 70 ปีที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้ยืนหยัดเคียงข้างกองทัพเรือและประชาชน เราเป็นสถาบันการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยยึดมั่นในการมอบการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพสูงสุด ไม่เพียงเพื่อกำลังพลและครอบครัว แต่ยังเพื่อประชาชนทั่วไปที่ไว้วางใจให้เราดูแล ด้วยพันธกิจแห่งความห่วงใยเราได้พัฒนาการแพทย์ทั้งในด้านเทคโนโลยี การบริการ และบุคลากร เพื่อตอบโจทย์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการนำนวัตกรรมล้ำสมัยมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำ ความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการรักษา หนึ่งในความก้าวหน้าที่สำคัญคือ Robotic Assistant for Navy Surgery ระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดแห่งกองทัพเรือไทย ซึ่งถือเป็นก้าวใหม่ของการแพทย์ยุคดิจิทัล โดยมีเป้าหมายสำคัญ 3 ประการ ได้แก่ 1. เพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัย การใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ถือเป็นก้าวใหม่ของการแพทย์ยุคดิจิทัล ที่ช่วยยกระดับการผ่าตัด ช่วยให้แพทย์สามารถปฏิบัติการได้ละเอียด แม่นยำ ลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อ และลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน 2. ยกระดับประสบการณ์และคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เจ็บปวดน้อยลง แผลเล็ก ฟื้นตัวเร็ว ลดภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วย พร้อมทั้งยังยกระดับมาตรฐานการรักษาให้ทัดเทียมระดับสากล 3. พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์กองทัพเรือ สร้างแพทย์ ศัลยแพทย์ และบุคลากรสาธารณสุขที่มีทักษะสูง สามารถใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์และนวัตกรรมทางการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อยอดไปสู่การวิจัยและพัฒนาที่สร้างองค์ความรู้ใหม่
การนำระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดรุ่น Hugo Last เข้ามาใช้ในครั้งนี้ นับเป็นก้าวสำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า เพราะเราเชื่อว่าการผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูง บวกกับความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ผู้ผ่าตัด จะช่วยยกระดับคุณภาพการรักษาให้มีความทัดเทียมตามมาตรฐานสากล และที่สำคัญที่สุดยังทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ปลอดภัย ด้วยระบบการผ่าตัดรูปแบบใหม่ ที่มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม จุดเด่นของระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Hugo Last คือมีระบบที่ยืดหยุ่น ออกแบบมาให้ศัลยแพทย์ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำ สามารถนำไปใช้ได้กับการผ่าตัดได้หลายสาขา ช่วยลดความเสี่ยง เพิ่มความปลอดภัย และยังทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยตอบโจทย์ทั้งคุณภาพและประสิทธิภาพการรักษา ในระยะเริ่มต้น โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าจะนำระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาใช้รักษาผู้ป่วยศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ ในการช่วยผ่าตัดผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก หลังจากนั้นจะนำมาใช้กับผู้ป่วยศัลยกรรมระบบทางเดินอาหาร ผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป และผู้ป่วยนรีเวชกรรม เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ความแตกต่างชัดเจนมากนะถ้าเริ่มจากในอดีตเลยแล้วก็ผ่าแบบแผลเปิดวิวัฒนาการขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นแบบผ่าตัดแบบเจาะรูส่องกล้องเข้าไปแต่พอปัจจุบันมีการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยผ่าตัดเนี่ยหนึ่งความคมชัดของภาพเพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บเราจะเห็นเนื้อเยื่อได้ชัดเจนขึ้นเส้นเลือดเล็กๆเราเห็นดีขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับผ่าตัดแบบเจาะรูเนี่ยมันจะเข้าไปแบบตรงๆแบบนิ้วเรา นะแต่ว่าตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยเข้าไปตรงๆยังสามารถงอได้เกือบทุก direction เหมือนนิ้วเราข้อนิ้วเราแต่ละนิ้วเนี่ยงอได้ดีขึ้น ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ใช้ผ่าตัดได้ทุกอย่างการผ่าตัดแผลเปิดผ่าตัดเจาะรูส่องกล้องเราทำอะไรได้ตัวนี้ก็ทำได้เกือบหมดเลยเหมือนกัน บางคนยังคิดว่าปัจจุบันผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์หมอผ่าตัดไม่ต้องทำอะไรหุ่นยนต์ทำไม่ใช่ชื่อมันบอกแล้วว่า Robotic Assist ก็คือเอาหุ่นยนต์มาช่วยเป็นแค่ตัว Assist ศัลยแพทย์ผู้ทำผ่าตัดเพราะฉะนั้นถามว่าความปลอดภัยความแม่นยำก็ยังคงขึ้นอยู่กับศัลยแพทย์ผู้ทำผ่าตัดเป็นหลักเพียงแต่แค่ robotic ที่มาช่วยเหลือเราเนี่ยมันทำให้มันมีความนิ่งมากขึ้นผมบอกว่าประโยชน์ในเรื่องของความปลอดภัยมันแน่นอนกว่าเพราะมันไม่ล้าแน่ๆแล้วก็ยกระดับมาตรฐานทีมผ่าตัดของกองทัพเรือสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมเชื่อว่าประโยชน์กับคนไข้ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานหรือการเย็บเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นมากๆครับ
นวัตกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนด้านเทคโนโลยี แต่คือการลงทุนเพื่อชีวิตและอนาคตของผู้ป่วยทุกคน เพราะเรามุ่งมั่นให้โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่สร้างความเชื่อมั่น และพร้อมก้าวไปข้างหน้าคู่กับสังคมไทย